สวัสดีครับ พบกับเรากับช่องพังทองเงินช้างไทยแล้วครับ วันนี้ครับเอา ได้สั่งสับปะรดมานะครับ วันนี้ครับ สับปะรดนะครับมาหนึ่ง ตงนะครับ วันนี้ครับนี่ครับกำลังลงเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับหญ้าก็หายากนะครับ เราก็ต้องพึ่งพาสับปะรดนะครับ ต้องสั่งสับปะรดมานะครับ วันนี้ก็ สับปะรดก็มาแล้วนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ ได้สั่งสับปะรดนะครับ ครับ กำลังเอาลงเลยนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับหญ้าก็หายากนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ ไม่มีน้ำนะ หญ้าก็จะแห้งนะครับ ก็ต้อง สั่งสับปะรดนะครับ เพื่อให้น้องๆช้างได้ทานนะครับ ได้กินเนาะ ลงมาแล้วนะครับ ก็ ท่านใดนะครับ สงสารน้องช้างก็ส่งคะแนนเข้ามาสมทบทุนนะครับค่าสับปะรดได้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะลงอยู่นะครับ ว่าหญ้าก็จะหายากนะครับ ช่วงนี้ครับหญ้าก็จะหายากนะครับ
<laughs>
หล่นแล้วนะครับ สั่งสับปะรดมาตรงหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้น้องๆช้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หญ้าหายากมากๆเลย
มันในออน มาตามนะออนตามรถลงแล้วก็ ที่ หลัง
ขอฝากแม่แม่ FC นะครับ ท่านใดนะครับ อยากจะ สมทบทุนสมทบคะแนนนะครับ ให้ค่า อาหาร น้องช้าง ค่าสับปะรดน้องช้างก็เชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้อง
ไอ้จูมันไปมาพื้นฮะ ป่ามาพื้นนะจู
สั่งสับปะรดนะครับ เพื่อจะให้น้องช้างได้กินได้ทานนะครับ เพราะว่าหญ้าก็หายากนะครับ นี่ครับ นี่ทองเงินกับ น้องไอด้านะครับ อันนี้อาศัยก็อยู่นะครับนี่อาศัยของปู่ ทันใจนะครับ ที่ของปู่ทันใจนะครับ เราเอามาอาศัยก็อยู่นะครับ เพราะว่าเรากำลังจะ สร้างนะครับ สร้างบ้านด้วยนะครับ นี่ครับ
ไอ้มาว่าบลายยามาขยัน
ก็สั่งมาตรงหนึ่งนะครับ
ได้
สั่งมาให้สองเชือกนะครับ ทองเงินและน้องไอด้านะครับ
จิ้มเลย
หญ้าก็จะ
โอ้วัง
เหี่ยวนะครับ ก็จะ แห้งแบบนี้นะครับ นี่ครับ แค่2-3 วันก็จะแห้งแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ จะแรงจะแห้งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแม่แม่ FC นะครับที่ได้ ส่งคะแนนนะครับมา สนับสนุนผลไม้นะครับ สนับสนุนผลไม้ทุกๆวันนะครับ เพื่อจะให้น้องช้างได้ มีคะแนนนะครับ ซื้อสับปะรดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ท่านเข้ามา สมทบนะครับ สมทบทุนนะครับ หรือสมทบคะแนนนะครับ เพื่อจะหาคะแนนซื้อสับปะรดนะครับ แล้วก็ ช่องของเราก็ไลฟ์ทุกวันนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆก็ไลฟ์ทุกวันนะครับ ไลฟ์สด ขายผลไม้ทุกวันนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ก็เข้ามาสนับสนุนเข้ามา เมตตาได้นะครับ เข้ามาให้กำลังใจได้เลยนะครับ คะแนนที่แม่ๆส่งมานะครับ เราก็ได้ สั่งสับปะรดมานะครับ สั่งสับปะรดมานะครับ เราก็ได้ สร้างบ้านให้น้องช้างด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็แบ่งปันคะแนนนะครับ มาเอาสับปะรดก่อนนะครับ เพราะว่าน้องช้างไม่มีอาหารจะกินนะครับ ไม่มีหญ้าเนาะเพราะว่าหญ้าก็จะ แห้งนะครับ หญ้าก็จะแห้งแล้วก็ไม่มีด้วยนะครับ หายากด้วยนะครับ เราก็ต้องสั่งสับปะรดนะครับ เพื่อให้น้องๆช้างได้กิน ไม่งั้นน้องช้างก็จะไม่มีอะไรกินนะครับ เพราะว่ามันช่วงนี้ก็แรงด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคะแนนนะครับ ทุกคะแนนทุกกำลังใจนะครับ ที่พ่อพ่อแม่แม่เข้ามาอุดหนุน เมตตานะครับ ช่องของเรานะครับ ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับคะแนนของท่านนะครับ พ่อควานก็ได้ไปสั่งสับปะรดมานะครับนี่ครับไปสั่งสับปะรดมาแล้วนะครับ หรือท่านใดอยากมา สมทบนะครับ สมทบก็ เราจะไลฟ์ทุกวันนะครับ ตอนเย็นนะครับ เราจะไลฟ์ทุกวันนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้านด้วยเนาะเราก็ได้สร้างบ้านให้น้องช้างด้วยนะครับ แต่บ้านยังไม่เสร็จเลยนะครับ บ้านครับก็กำลังจะ เชื่อมนะครับกำลังจะเชื่อม โครงนะครับนี่ครับเสาก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ เสาก็ขึ้นแล้วนะครับ น่าจะวันนี้นะครับขึ้นโครงนะครับ เห็นช่างบอกว่าน่าจะวันนี้นะครับ คะแนนที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ส่งมาให้มาสนับสนุนนะครับ ผลไม้ตอนเย็นนะครับ เราก็ได้ มาทำบ้านนะครับ แต่อาหารนะครับเราก็จะแบ่งคะแนนนะครับ ไปสั่งสับปะรดด้วยนะครับ วันนี้นะครับ แต่คะแนนที่พ่อพ่อแม่ส่งมาทุกๆวันนะครับ มาช่วยสนับสนุนผลไม้ ให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าเราก็ได้ มาทำบ้านให้น้องนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ ทำไปเรื่อยนะครับ น่าจะได้ 10% แล้วนะครับ 10% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเชื่อมอยู่เนาะ นี่ครับก็น่าจะ ขึ้นวันนี้นะครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ขึ้นโครงนะครับ เนี่ย ก็จะ ขึ้นโครงแล้วก็ จะเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ยัง มีเสาอยู่นะครับ ยังไม่มีโครงเนาะ นี่ครับคะแนนที่แม่ๆส่งมา ให้เรานะครับ เราก็จะได้ทำบ้านเนาะทำบ้านให้ ทองเงินและน้องไอด้าได้อยู่นะครับ ได้หลบแดดหลบฝนนะครับ นี่ครับ เป็น บ้านนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราก็ไปอาศัยที่ของปู่ ทองใบและปู่เต็นใจอยู่นะครับเราไปอาศัยเขาอยู่ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนั้นจะเป็น มีต้นไม้นะครับมีต้นไม้ มีต้นไม้จะ มีร่มหน่อยนะครับมีร่มหน่อยแล้วก็ไปอาศัยเขาอยู่ก่อนนะครับ ก่อนบ้านของน้องจะเสร็จนะครับ เราก็ไปอาศัยของปู่ทองใบและทันใจก่อนนะครับ ท่านใดอยากจะมาสมทบคะแนนนะครับสมทบคะแนนก็ เข้ามาช่องพังทองเงินช้างไทยได้แล้วนะครับว่าเราจะไลฟ์ทุกวันนะครับตอนเย็นเราจะไลฟ์ทุกวันเลยนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ท่านก็สามารถนะครับสามารถเข้ามาดูไลฟ์แล้วก็มาสมทบทุนคะแนนนะครับ หรือ มา ช่วยคะแนนนะครับเพื่อจะสร้างบ้านให้น้องก็ได้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับตอนเย็นๆนะครับเราก็จะไลฟ์ทุกวันเลยนะครับ เราจะไลฟ์ทุกวันเลยนะครับ นี่ครับบ้านของ ทองเงินและน้องไอด้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราจะต่อเทิบด้วยนะครับ เราจะต่อเทิบออกมาอีกนะครับต่อเทิบนี่ครับต่อเทิบมา ทั้งหมดก็9เสานะครับแต่ตอนนี้ขึ้นตัวบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะต่อเทิบมาอีกนะครับ ก็ใช้ คะแนนเยอะนะครับก็ขอฝากแม่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับเข้ามาเมตตานะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับ เพื่อหาคะแนนได้คะแนนสร้างบ้านให้น้องเร็วๆนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอฝากแม่ๆไว้ด้วยนะครับเข้ามาสมทบทุนคะแนนนะครับเพื่อจะ ให้น้องช้างได้มีบ้านเร็วๆนะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับขอขอบคุณล่วงหน้าแม่ๆ FC ผู้ใจบุญใจดีและพ่อๆแม่ๆ FC ผู้ใจบุญใจดีนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ